กำลังหา Mazda ไปขับนะครับ แต่ไม่อยากเริ่มที่ Mazda 2 วันนี้ผมมาแนะนำคันหนึ่งเป็น C segment นะครับ สวัสดีครับ ผมปืนสตาร์คาร์รถมือ2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะครับผมจะมาแนะนำกับเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Mazda 3 Sedan นะครับ เป็นเครื่อง 2.0e นะครับผมเป็นปี 2015 มาในราคา 399,000 บาทนะครับผมคันนี้เป็นรถ C segment นะครับที่นี่ดูได้เลยว่าหน้าตาก็ดูดีมากครับออปชั่นอะไรต่างๆมีมาให้ครบครันนะครับผมเป็นเก๋ง C segment นะครับในเครือ Mazda จะได้อะไรบ้างก็ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เนี่ยก็คือเป็นลูกแก้วมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยใสๆนะครับสภาพมาสวยมากครับคันนี้เป็นสีเทาก็ดูได้เลยว่ารูปโฉมของหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะผมจะมีความใกล้เคียงนะครับคล้ายๆเครือญาติกับของ Mazda 2นะครับผมในเครือ Mazda เนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับก็มาคันนี้นะครับได้อะไรบ้างครับก็ 2.0e นี่จะได้เป็นแม็กอลลอยนะครับเป็นขอบ 16 นิ้ว ก็นี่เลยหน้าตาของแม็กนะครับก็ค่อนข้างที่จะสภาพโอเคเลยอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับเป็นพวกสะเก็ดแบบเหมือนหินดีดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะผมเป็นแม็กที่สภาพอยู่ดีอยู่เดิมมากครับผมและยางคันนี้ย้ำกันหน่อยครับคือเป็นยางใหม่นี่เป็นยางปี23เลยนะครับผมตัวนี้คือจะได้เป็นยางใหม่ไปด้วยนะครับก็คือใช้กันยาวๆเลยนะครับคือยางตัวนี้มาสภาพดีมากนะครับผมก็คือออกรถไปไม่ต้องทำอะไรนะครับเรื่องยางนะครับคือเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้นี่กระจกนะครับเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ค่อนข้างที่จะดูสวยดีนะครับผมเรื่องดีไซน์ของ Mazda เนี่ยคือกินขาดอยู่แล้วนะครับพวก C segment แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ดูได้เลยสภาพมาสวยมากนะครับผมสีด้านข้างนะครับไม่ได้มีร่องรอยครูดหรือรอยถลอกมาเลยมาสภาพดีมาก แล้วก็คันนี้จะแจ้งกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจ keyless ด้วยนี่นะครับ แต่ว่าตัวกุญแจ keyless ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีปุ่ม Smart Entry มาให้นะครับผมก็เป็นรีโมทนะครับผมเวลาล็อกรถแรงต่างเนี่ยมันกดไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบเซนเซอร์อย่างนี้ก็แจ้งก่อนว่ากุญแจ keyless นี้ต้องกดที่รีโมทเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเวลานั้นกุญแจแบตหมดทำยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีกุญแจ พิเศษมาหนึ่งดอกนะครับผมเอาไว้ไข เวลาแบบแบตหมดนะครับผม นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมก็มีกุญแจรีโมทมาให้หนึ่งดอกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้อ่ะ ก็นี่ภายในนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกัน แต่ก็มีความ ใหญ่โตมากขึ้นนะครับผมจากหลาย ๆ ตัวของ Mazda นะครับผมสำหรับ Mazda 3 นะครับผมก็จะรู้ดีอยู่แล้วครับคือดีไซน์เขาจะคล้าย ๆ กัน แต่ว่าในส่วนของพื้นที่ก็จะกว้างขึ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับผมที่ดีไซน์ก็นี่สรีระอะไรต่างๆทำมาโอบรับ ผู้นั่งเรียบร้อยแล้วสภาพค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับออปชั่นก็เนี่ยครับตามที่เห็นเลยเป็นตัว E สภาพค่อนข้างที่จะโอเคด้วย แล้วก็ตัวนี้มาดูกันด้านหลังหน่อยเป็นไงบ้าง นี่ สภาพด้านหลังนะครับก็นี่เลยนะครับเหมือนไม่ค่อยได้มีคนนั่งนะครับ สภาพก็เลยสวยๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมสภาพมาดีมากครับอย่างกับรถป้ายแดงเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือด้านหลังเขาจะได้ความกว้างนั่งสบายมากขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้นี่คือเป็น Mazda 3นะครับเป็น C segment ความนั่งสบายของเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับนั่งไปต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามีเมื่อยหรืออะไรหรือเปล่าตัวนี้คือนั่งไปได้เลยชิวๆแล้วก็นี่ในส่วนของโฉมด้านท้ายนะครับนี่ อย่างที่บอกไปนะครับเครือญาติเขานะครับจะคล้ายๆกันนะครับ Mazda นะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือนี่จะมีนี่ส่วนโลโก้นะครับ Mazda 3แยกมาตรงนี้ชึบนี่แล้วก็จะมีความกว้างที่มากขึ้นนะครับผมความกว้างแล้วก็ตัวออปชันอะไรต่างๆตัวนี้มีมาให้ก็คือนี่เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด แล้วก็ตัวนี้อาจจะมีกล้องบันทึกด้านหลังมาด้วย มีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับผมตัวนี้จะไม่ใช่กล้องมองหลังนะครับผมถ้าจะใช้งานให้กดตัวบันทึกกล้องนะครับนี้ แล้วตัวเปิดมือเปิดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีมาให้จะให้เปิดจากนี่กุญแจรีโมทตรงนี้นะครับอ่ะ สักครู่นะฮะ นี่กุญแจรีโมทครับเวลาเปิดง่ายกดนี่นะครับกดค้างปุ๊บนี่เขาเด้งให้เลยโอ้ตัวของสปริงโช้คอะไรต่างๆก็คือทำงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็นี่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านในเป็นไงบ้างดูได้เลย ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าเปลี่ยนมุมนะครับไม่ได้เกิดจากอะไรนะครับผมแจ้งผิดนะครับเวลาตอนตะกี้นี้ถ่ายคลิปแจ้งผิดตรงหนึ่งก็คือในส่วนของยางอะไหล่นะครับผมจริงๆแล้วคันนี้ไม่ได้ยางเดิมมาเป็นยางอะไหล่ใหม่ที่เราหามาใส่ใหม่ให้เลยพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเราหาใส่ใหม่ให้หมดเลยนะครับก็คือไม่ได้มีติดรถมาตัวนี้เราปกติแล้วอะไรขาดหายไปเราก็หามาใส่ใหม่ให้อยู่แล้วก็เลยจะมาแจ้งกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับผมมันจะมีความตื้นขึ้นนะผมเนื่องจากยางนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะดูได้เลยว่าตรงนี้จะมีความสูงมากขึ้นนะครับผมนี่คือระดับเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับค่อนข้างเตี้ยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นี่ก็คือนี่ จะได้ในส่วนความสูงที่มากขึ้นก็จะเก็บสัมภาระอะไรต่างๆได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คืออันนี้อันใหม่นะครับผมก็หามาใส่ใหม่ให้เหมือนกันอ่ะสภาพเดิมๆเขาก็คือจะเป็นสักหลาดปูอย่างนี้นะครับอ่ะดูได้เลยตัวนี้คือจะเป็นแผ่นรองนะครับผมที่ได้เพิ่มเติมมานะครับผมก็อะไรต่างๆนะครับผมสภาพอยู่ดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกยางอะไหล่ใหม่จริงไหมเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผมหามาใส่ใหม่ให้จริงๆนี่ สภาพนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรเลยนะครับสภาพมาค่อนข้างที่สวยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่พวกอุปกรณ์นะครับประแจแม่แรงนะครับผมครบแน่นอนนะครับผมอ่ะประแจอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแม่แรงใหม่เลยนะครับผมนี่สวยกริบ ก็อะไรต่างๆนะครับคือพวกอุปกรณ์อะไหล่เนี่ยเราไม่ให้ขาดอยู่แล้วครับก็อะไรมันหายไปก็ยังที่แจ้งครับคือหามาใส่ใหม่ให้แล้วก็ในส่วนของตัวนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับผมคือจะสามารถพับเบาะได้นะครับ60 40นะครับเวลาพื้นที่เก็บสัมภาระไม่พอนะครับผมก็สามารถพับเบาะได้เลย60 40เดี๋ยวพับให้ดูเลย นี่นะครับ นี่นะครับก็ด้วยความที่ตัวนี้มันสูงขึ้นนะครับทำให้เวลาพับไปแล้วนะครับมันเป็นระนาบเดียวกันไปเลยนี่คือข้อดีของการที่มันสูงขึ้นนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อาจชอบอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจุดอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับผมกับตัวนี้นี่ก็คือดูได้เลยว่าด้านข้างฝั่งซ้ายก็สภาพมาดีๆเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีร่องรอยอะไรให้เห็นกันเลยนะครับผมสภาพข้างโอเคแล้วก็ในส่วนตัวนี้ ไหนๆก็เปิดมาแล้วน้ำมันคันนี้เติมอะไรบ้างนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 2.0E นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะครับผมเติมในส่วนของ E10 E20 E85 ได้นะครับผมก็คือ 9591 เติมได้เหมือนกันตัวนี้ครับน้ำมันก็คือเลือกเติมได้หลากหลายเลยนะครับผมว่าแล้วแต่คนจะเน้นใช้นะครับจะเน้นประหยัดหรือว่าจะเน้น performance แรงต่างนะครับก็ตัวนี้ได้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้ ดูได้เลยนะครับเนี่ยว่าด้านข้างสภาพเขามาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมก็เหลือในส่วนของสภาพภายในว่าคันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับผมในส่วนของออปชั่นแล้วก็เลขไมล์นะครับตามไปดูกันเลยโอเคครับมาสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับผมแน่นอนว่าได้กุญแจ keyless มานะครับผมก็ไม่ต้องมาไปอะไรมากนะครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับมาดูกันที่เลขไมล์หน่อยเลขไมล์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 92,759 กิโลกับรถปี 2015 นะครับไมล์ไม่ถึงแสนผมถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกติทั่วไปนะผมไมล์ประมาณนี้ไมล์แท้แน่นอนแต่เราจะไม่มีการกรอไมล์กลับไมล์ไปให้ลูกค้านะครับผมไมล์มายังไงเราให้อย่างนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ออปชั่นนะครับมีอะไรบ้างสภาพเป็นไงบ้างมาดูกันได้เลยพวงมาลัยนะครับก็นี่เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมมี multifunction มาให้นะครับ 2.0e มี multifunction มาให้พวกนะครับเปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆเปลี่ยน สถานีวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับผมมีในส่วนของ mute mode มาด้วยเวลาที่โทรศัพท์นะครับเรื่องเร่งด่วนอะไรก็ตามอยากได้ในส่วนความเงียบกดปุ๊บปุ่มเดียวแม่งเงียบให้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับปุ่มนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ได้อะไรบ้างครับไฟหน้านะครับก็เป็นปกตินะผมไม่ได้มี auto มาให้นะครับแต่ที่ในส่วนของตรงนี้นี่ที่ปัดน้ำฝนก็จะมีในส่วนของหน่วงเวลามาให้นะครับก็ถ้าอยากได้เร็วได้ช้าก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะมีในส่วนของโหมดหน่วงเวลามาให้นะครับอยากได้เร็วได้ช้าก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมี push start นะครับผมแล้วก็นี่มีจอมาด้วย จอตัวนี้นะครับไปติดเพิ่มมานะครับผมจากเจ้าของเก่า ถ้าปกติแล้วนะครับ จอตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้เป็นจอ display ที่เป็นตัว touch screen อย่างนี้ เพราะว่าตัว 2.0e เขาจะเป็นจอที่เป็นแบบเหมือนปรับเอาวิทยุทั่วไปนะครับผมจะไม่ได้มีสัมผัสอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็นี่ดูได้เลยว่าค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะครับ ลื่นหัวแตกเลย ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ คือดูได้เลยว่าเข้าแอปอะไรต่างได้ สามารถแชร์ในส่วนของ Wi-Fi ดู YouTube ดู map ได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวจอตัวนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือตัวนี้มันจะมีส่วนของกล้องมาด้วยนะครับอ่ะเปิดให้ดูกันหน่อยนะครับในส่วนของกล้องนี่จะมีกล้องบันทึกด้านหน้านะครับผมก็คือตัวนี้นี่ติดมากับตัวรถนะครับผมอยู่นี้นี่ครับ ก็คือเป็นกล้องติดหน้ารถนะครับนี่จะอยู่นี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหลังที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือกล้องบันทึกด้านหลังจะไม่ใช่กล้องหลังนะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหลังนี่ก็จะเป็นมุมมองประมาณนี้ ถ้าใครมาชนตูดเราเห็นได้เลยนะครับผมอ่ะก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ให้ในเรื่องของกล้องอะไรต่างๆมาแล้วนะครับทั้งหน้าหลังนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมาด้วยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลย แล้วก็ในส่วนของนี่อ่ะระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ปรับ manual นะครับผมก็ปรับง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับปรับแรงลมปรับความเย็นกันได้เลย แล้วในส่วนของ Mazda เนี่ยเขาจะให้มาอย่างหนึ่งเลยก็คือในส่วนของฮีเตอร์นะครับนี่ถึงแม้เมืองไทยนะครับจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ แต่ว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับผมวันไหนนะครับฝนตกมานะครับเข้ารถมาเปียกๆนะครับอากาศหนาวเปิดฮีเตอร์นะครับบอกเลยว่าอุ่นนะครับฟินแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้อ่ะเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมมีในส่วนของนี่โหมดการ shift เกียร์เล่นเกียร์ได้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะครับผมเวลาอยากขับแบบ shift เกียร์เองนะครับผมจะได้ feel คล้ายๆแบบพวกรถในสนามแข่งเลยนั่ง shift ตบตบตบเนี่ยมันมากนะครับก็ใช้ช่วงเร่งแซงนะครับขึ้นเขาลงเขาได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่จะขับสนุกอย่างเดียวแล้วก็ในส่วนตรงนี้นี่พวกตรงนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับเครือของ Mazda 2นะครับผมที่เป็น Commander Center ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันก็จะวาง layout มาอยู่ตรงกลางนะครับผมวาง layout มาให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับมีการเล่นในส่วนของพวก piano black แรงต่างได้ค่อนข้างดีเลย มีส่วนของโหมด mute เสียงครับอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัว multifunction นะครับผมตัวนี้ก็ให้ในส่วนของ ผู้นั่งนะครับผู้โดยสารแรงต่างนะครับสามารถกดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้นี่เบรกมือเป็นก้านอย่างนี้นะครับก็นี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมชอบที่เขาเนี่ยทำถุงนะครับเป็นหนังตรงนี้มาเพื่อกันฝุ่นไม่ให้เข้าไปขัดในส่วนของระบบเบรกมืออะไรต่างๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ส่วนของตรงนี้ก็คือ ช่องวางแก้วน้ำนะครับสองช่องนะครับผมก็มีแบ่งมาให้นะครับสองคนด้านหน้าครับค่อนข้างที่จะโอเคแบ่งกันมาได้ดี แล้วก็ที่พักแขนนะครับนี่ก็คือทำมาให้คนขับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมดูได้เลยที่พักแขนนะครับผมแล้วก็เป็นช่องเก็บของด้วย มีส่วนของช่องนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับพวกนี่ power outlet นะครับหนึ่งช่องตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็มีในส่วนของนี่ USB AUX นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับตรงนี้ก็เป็นพอร์ต power outlet อีกช่องหนึ่งนะครับก็คือไม่ต้องแย่งกัน สามารถชาร์จไฟนะครับเสียบสายกล้องอะไรต่างๆอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้คือพอร์ตการเชื่อมต่อเขาเยอะมากๆนะครับในส่วนของ Mazda 3 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับอ่ะจะมีโดยรวมประมาณนี้ครับผมก็คือดูได้เลยว่าออปชันแรงต่างนะครับมันมีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับกับตัว 2.0e ราคา 399,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าได้รถนะครับที่สภาพโอเค สมบูรณ์แล้วก็ออปชันก็มีมาให้ไม่ได้น้อยๆนะครับค่อนข้างที่จะมีโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะครับพวกแอร์แบ็กนะครับผมจะได้เป็นส่วนของคู่หน้านะครับสองฝั่งก็คือนี่ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งนะครับผมจะอยู่นี้นี่ครับนี่ก็สภาพอยู่กันดีๆเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีร่องรอยการแตกของแอร์แบ็กนะครับผมก็คือรถเนี่ยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำถ้าซื้อไปตรวจเจอนะครับเรายินดีซื้อคืน 100%กันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้คือสภาพมาค่อนข้างโอเคเลยในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลย โอเคครับมาต่อกันในส่วนของพวกเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผมคันนี้นะครับก็จะได้เครื่องยนต์เป็น Skyactiv Technology เครื่อง 2.0 นะครับผมก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับผมอย่างที่แจ้งไปว่าน้ำมันเติมได้พวกตระกูลเบนซินทั้งหมดเลยนะครับพวก 9195 E10 E10 E85 นะครับผมได้เลยคันนี้นะครับมาดูกันในส่วนของสภาพหน่อยเป็นไงบ้างนะครับก็ดูได้เลยว่านี่หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับพวก Mazda 2 แต่ว่ามีไซส์ขนาดที่แน่นขึ้นนะครับผมเต็มเลยนะครับผมก็คือเครื่อง 2,000 นั่นเอง บอกเลยว่าขับทางไกลนะครับดีมากนะครับผมเครื่องเนี่ยกำลังดีเลย ขับทางไกลมันจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับทางไกลเนี่ยก็คือพวก maintenance แรงต่างนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเครื่อง NA นะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเรื่องความร้อนอยู่แล้วนะครับผมแถม maintenance อะไรต่างๆ service ราคาถูกมากนะครับผมกับเครื่อง NA นะครับผมก็นี่สภาพเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ดูได้เลยว่าพวกคานต่างๆ ไม่ได้มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเข้ามานะครับดูได้เลยสภาพค่อนข้างสวยเลยเบ้าโช้คนะครับอยู่กันสภาพเดิมๆดูได้เลยนะครับสภาพสวยมากนะครับนี่ดูได้เลย นี่มังแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตตัวนี้อ่ะมีที่ไม่เดิมก็คือจะเป็นแบตนะครับผมแบตก็จะเป็นแบตปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นปี 66 นะครับผมเดือน 10 ก็เป็นแบตลูกที่ยังโอเคนะครับใช้งานได้อยู่เลยนะครับผมนี่ดูได้เลย สภาพค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่ฝาโปร่งนะครับผมฝาโปร่งตัวนี้เป็นฝาเดิมแท้ของ Mazda นะครับผมมี marking Mazda อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นฝาเดิมๆที่ไม่ได้มีสภาพร่องรอยอะไรต่างๆมาให้เห็นเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเป็นฝาที่สภาพดีมากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยในส่วนของการรับประกันพวกเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับเรามีให้ไปด้วยนะครับผมก็คือไม่ต้องกลัวออกรถไปเรามีรับประกันอะไรต่างๆครอบคลุมไว้ให้นะครับ179 กว่ารายการเลย แล้วก็ในส่วนของพวกถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก่อนออกรถไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้อยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าออกรถไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับยางก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมไม่ต้องกลัวตัวนี้ก็คือได้ทั้งยางใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับคือออกรถไปใช้กันได้อย่างยาวๆเลย แล้วก็นี่เดี๋ยวมาย้ำคันนี้กันหน่อยนะครับมา ก็ สำหรับเจ้าคันนี้ครับก็จะเป็น Mazda 3 นะครับ 2.0e นะครับผมเป็นปี 2015 นะครับมาในราคา 399,000 บาทนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถ C segment ที่น่าเล่นมาก ทั้งหน้าตาดีไซน์นะครับออปชันที่ได้มากับปีเขาถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลย แถมยังได้ในส่วนของอะไรต่างๆไปมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมเป็นบันทึกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับจอ touch screen ที่สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Wi-Fi นะครับผมสามารถดู YouTube ดู map ได้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเป็นรถที่โอเค ไม่ได้เก่านะครับหน้าตาไม่ได้เก่าออปชั่นก็ไม่ได้เก่าถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมอะไรหลายๆอย่างนะคือมันน่าเล่นมาก ก็ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0 9 9 9 6 9 1 1 7 9 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ หรือจะเป็น Line แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับผมสนใจติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมแคปคลิปนี้นะครับส่งให้แอดมินได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบ Mazda 3นะครับผมหรือชอบคลิปนี้อะไรต่างๆการรีวิวหรือผมพลาดอะไรไงไป สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก็ได้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอารถมาอัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Mazda 3โอ้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ